ทุกคนหอมหัวใหญ่ค่ะ แตกหน่อนะคะ อาทิตย์แรกนะคะ เขามีแค่ช่อเดียวนะคะ แต่อาทิตย์ที่สองเนี่ย โอ้โห แตกหน่อสูงมากเลยค่ะ ออกหลายช่อเลยค่ะทุกคนค่ะ สวยมาก ตอนแนนซื้อเข้ามานะคะ เป็นหอมแดงแบบนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ แนนซื้อมาปรุงอาหารนะคะ แบบนี้นะคะ เอามาผัดหรือว่าเอามาทำสลัดสดๆนะคะ อร่อยมากค่ะ รสชาติไม่เฝื่อนนะคะ ตอนแรกซื้อมาก็เป็นหัวแบบนี้ค่ะ แต่เผอิญว่าเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะคะ เขาออกกิ่งนะคะ แตกหน่อมาหนึ่งหน่อค่ะ เล็กๆนะคะ แนนก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรนะคะ แนนคิดว่าเขาคงแตกหน่อมาเดี๋ยวก็คงจะเสียชีวิตอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลย เอ๊ะ ผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ เขาก็ยังออกหน่ออยู่นะคะ ทุกคนค่ะ แนนก็เลยเอาใส่ถ้วยไว้นะคะ ใส่น้ำไว้นะคะ เขาก็เจริญเติบโตมา ตอนนี้ก็ประมาณ 3 อาทิตย์แล้วนะทุกคนค่ะ จากหน่อเดียวนะคะ ตอนแนนซื้อมาเขาก็เป็นหัวแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเขาก็ออกหน่อนะคะ หน่อเล็กๆนะคะ ตอนแรกแนนก็นึกว่าเขาคงจะอยู่ได้ไม่นานนะคะ สรุปแล้วนะคะ เขาออกหน่อยาวมากเลยค่ะ แนนก็เลยเอาไปใส่ถ้วยแล้วก็แช่น้ำไว้นะทุกคนค่ะ วันนี้ผ่านไปประมาณสัก 3-4 อาทิตย์แล้วนะคะ ทุกคนคะ ดูสิคะ โอ้โห จากหนึ่งหน่อนะคะ ออกมาเป็น โอ้โห แตกก้านใหญ่มากเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้โห เก้าค่ะทุกคนคะ เห็นไหมคะ ทุกเช้าเวลาแนนตื่นมานะคะ แนนก็รีบเปิดประตูออกไปดูเขาค่ะ ว่าวันนี้ความเจริญเติบโตของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ทุกคนคะ ดูแล้วนะคะ ได้แรงบันดาลใจ ดูแล้วได้กำลังใจค่ะทุกคนค่ะ จากหนึ่งหน่อนะคะ ตอนเนี้ยแตกหน่อออกมาเป็นเก้าช่อแล้วค่ะทุกคนค่ะ เห็นถึงการเจริญเติบโตไหมคะ ไม่ต่างจากชีวิตของผู้คนเลยนะคะ จากที่เราเริ่มทำอะไรก็ตามนะคะ เริ่มจากศูนย์นะคะ แล้วเราเห็นผลลัพธ์นะคะ เป็น 1 เป็น 2 เป็น 3 เป็น 4 เป็น 5 ไปจนถึง 10 นะคะ โอ้โห นั่นหมายถึงว่าเราได้เจริญเติบโตขึ้น ได้พัฒนาฝีมือขึ้นนะคะ ในการทำงานแต่ละอาชีพนะคะ อย่างเช่นพวกเรานะคะ ชาวครีเอเตอร์ การทำคลิปทำช่อง การเจริญเติบโตของเราในการสร้างคอนเทนต์นะคะ โอ้โห ต้องบอกเลยค่ะว่าหอมแดง แต่เขาออกหน่อออกกิ่งให้เราเห็นนะคะ แล้วเราก็มองเขา เอาเขาเป็นแรงบันดาลใจ ไม่น่าเชื่อนะทุกคนค่ะ โอ้โห เขาคือแรงบันดาลใจของแนนค่ะ ทุกเช้านะคะ แนนจะเปิดไปดูเขา สวยไหมคะทุกคนคะ ว้าว จากหอมแดงแบบนี้นะคะ รสชาติอร่อยค่ะทุกคนค่ะ กินสดๆก็อร่อย รสชาติไม่เฝื่อนนะคะทุกคนค่ะ ดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ